สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นไทย สวัสดีวัน วันพฤหัสบดี พฤหัสบดีที่ สิบสอง นะคะ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะประเด็นที่ถามตูว่าจะพูดหลายครั้งแล้วแต่พอดีอาจจะติดด้วยเงื่อนเวลาแล้วก็เลยไม่มีเวลาที่จะพูดเรื่องนี้นะคะ พูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างเหมาค่ะ จ้างเหมาอะไร จ้างงานจ้างรักษาความปลอดภัย อ่ะทีนี้คือเดินทางไปบรรยายเงี้ยก็ยังมีประเด็นเรื่องนี้ถามกันอยู่ว่าเรื่องของเกี่ยวกับงานจ้างความปลอดภัยตอนเนี้ย เราจะจ้างยังไงจ้างอะไรยังไงเงี้ยบางคนก็บอกว่ายังจ้างเหมาบุคคลธรรมดาได้อยู่นะฮะจ้างเหมาบุคคลธรรมดาชาวบงชาวบ้านหรือใครที่เป็นอปพลอย่างเงี้ยนะคะสามารถจ้างได้ไหมทีนี้ หนังสือสั่งการของพวกเราที่มันออกมาใหม่คือหนังสือสั่งการว สี่ศูนย์สี่สี่ลงวันที่สิบนะฮะสิบกรกฎาคมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนังสือสั่งการตัวนี้นะคะเป็นหนังสือของกระทรวงมหาดไทยที่แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การดำเนินการจ้างเอกชนและการเบิกค่าจ้างเหมาบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งหนังสือสั่งการตัวนี้นะคะได้ยกเลิกหนังสือสั่งการเดิมนะคะของพวกเราอ่าวเจ็ดหนึ่งสองศูนย์อ่าลงวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านั่นซึ่งแต่เดิมก็เป็นเราก็ใช้หนังสือสั่งการตัวนั้นมาแต่ปีห้าเก้าแล้วแต่ทีนี้อ่าหนังสือสั่งการตัวนี้เลยออกมาใหม่นะคะในเรื่องเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจ้างเอกชนและการจ้างเหมาบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ ตัวนี้ในหลักการสำคัญมันก็เลยมีนะคะเรื่องเกี่ยวกับการหลักเกณฑ์นะคะในการจ้างลักษณะงานที่เป็นการจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ปรากฏในข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะลักษณะงานจ้างที่เป็นงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นการซื้อบริการจากผู้รับจ้างนะคะ เป็นรายชิ้นเช่นงานจ้าง รักษาความปลอดภัยการจ้างทำความสะอาดดูแลต้นไม้รักษา อะไรสวนหย่อมอะไรเงี้ยงานด้านการศึกษาวิจัยงานติดตามประเมินผลการจัดทำคำแปลลักษณะนี้แล้วทีนี้ ในข้อ หนึ่งจุดสอง นี้นะคะวรรคสองของข้อ หนึ่งจุดสอง ก็กำหนดชัดเจนว่านะคะทั้งนี้นะคะกรณีงานจ้างรักษาความปลอดภัยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ปฏิบัตินะคะ ถือปฏิบัตินะคะตามกฎหมายว่าด้วยรักธุรกิจรักษาความปลอดภัยนะคะทั้งนี้กรณีงานจ้างที่ปรึกษาไอ้ไม่ใช่งานจ้างที่ปรึกษา โอ้ยกรณีงานจ้างรักษาความปลอดภัยนะคะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของพวกเรานะคะ อ่าถือปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจรักษาความปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ธุรกิจเนี่ยมันก็จะไปปรากฏอยู่ในอะไรคะอยู่ในพระราชบัญญัตินะคะพระราชบัญญัติรักษาความปลอดภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นนะซึ่งนิยามของ ธุรกิจตัวนี้นะคะธุรกิจรักษาความปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยนี่นะฮะธุรกิจรักษาความปลอดภัยให้หมายความว่านะคะธุรกิจ ให้บริการรักษาความปลอดภัยโดยจัดให้มีพนักงานนะคะรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตทำหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลนะคะโดยได้รับเงินเดือนหรือประโยชน์ตอบแทนอื่นแต่ไม่รวมถึงการให้บริการรักษาความปลอดภัยโดยหน่วยงานของรัฐนะคะที่นายกรัฐมนตรีประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจ้างผ่านธุรกิจตัวนี้นะคะมันเป็นการจ้างเหมาบริการพอจ้างเหมาบริการปุ๊บเนี่ยเราต้องจ้างผ่านอะไรคะจ้างผ่านธุรกิจรักษาความปลอดภัยนะซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติ ธุรกิจรักษาความปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะประกาศประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวนี้มันก็จะไปสอดคล้องอ่ะสอดคล้องตรงกันกับเรื่องของอ่า สัญญาจ้างค่ะสัญญาจ้าง แบบมาตรฐานนะคะจำนวนสิบห้าแบบซึ่งคณะกรรมการนโยบายกำหนดซึ่งตัวนี้มันเป็นแบบสัญญาสัญญาจ้างรักษาความปลอดภัยตัวนี้จะมีความชัดเจนขึ้นนะคะในเรื่องของการ จ้างจ้างเหมาบริการรักษาความปลอดภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูในเงื่อนไขของสัญญาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะว่าเราต้องจ้างกับใครอะไรเงี้ยเขาจะบอกเลยว่าจะต้องจ้างผ่านอะไรคะ ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจความปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติธุรกิจนะพระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เรารับจ้างนี่ต้องมีใบอนุญาตมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไอ้คนที่ที่เขามาเป็นยามหรือผู้ที่มีปฏิบัติหน้าที่มันก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขซึ่งผู้รับจ้างเนี่ยนะผู้ที่ประกอบธุรกิจเนี่ยเขาจะส่งยามมาให้พวกเรานะคะก็จะมีคุณสมบัติมีหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้รับจ้าง ในเงื่อนไขของสัญญาข้อสามลักษณะเนี้ยเพราะฉะนั้นพวกเราก็ไปเปิดดูเงื่อนไขของสัญญาต่างๆมันจะมีความชัดเจนขึ้นว่าในการจ้างยามที่ผ่านธุรกิจรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันจะมีลักษณะไหนมันจะต้องสอดคล้องตรงกันตั้งแต่หนังสือสั่งการวสี่ศูนย์สี่สี่ลงวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นนะคะแล้วก็มาที่เรื่องของพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั่นสุดท้ายก็มาอยู่ที่เรื่องของแบบสัญญา นะคะแบบสัญญาแบบมาตรฐานที่คณะกรรมการนโยบายท่านกำหนดนั่นเป็นแบบสัญญา จ้างรักษาความปลอดภัยนะคะอันนี้ต้องน่าจะรวมไม่น่าจะรวมถึงแล้วค่ะรวมทั้งเวลาเราจะจ้างเนี่ยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเมื่อมีแบบสัญญามาตรฐานตามมาตรา เก้าสิบสาม กำหนดไว้นะคะก็ควรที่จะใช้แบบสัญญามาตรฐานก่อนนะเงื่อนไขในสัญญามีหมดนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ว่าจ้างการบังคับค่าปรับค่าเสียหายค่าใช้จ่ายการบอกเลิกสัญญาลักษณะนี้การจ้างช่วงลักษณะนี้นะคะหลักประกันการ หลักประกันการปฏิบัติงานตามสัญญาการงดการลดค่าปรับการขยายเวลาตามสัญญาลักษณะนี้มีหมดนะคะเอกสารอันเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แนะนำให้ไปดูนะคะพวกเราจะได้ไม่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ยเราต้องจ้างอะไรจ้างผ่านธุรกิจหรือเรายังจ้างเหมาบุคคลธรรมดาได้อยู่เพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้เนี่ยพอมันเป็นเรื่องนี้มันต้องมันต้องมีนายทะเบียนมีนายทะเบียนแล้วก็ต้องจ้างผ่าน บริษัทที่รับอนุญาตแล้วก็คนคนที่ไปฝึกฝนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของเขาอย่างเช่นเขาจะมีอายุสิบแปดปีขึ้นนะมีคุณสมบัติร่างกายเขาจะมีกำหนดไว้ในเงื่อนไขนะคะเป็นผู้ที่ปลอดโรคอะไรของเขาเนี่ยมีกำหนดไว้ชัดเจนและต้องผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรเท่าไหร่กี่ชั่วโมงอะไรลักษณะเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกเราก็ถือปฏิบัติตามหนังสือสั่งการนะคะหนังสือสั่งการวสี่ศูนย์สี่สี่นะคะลงวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามและก็พวกเราก็มาดูที่พระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัยปีห้าแปดเสร็จก็ไปดูในเงื่อนไขสัญญาแบบเต็มรูปนะคะสัญญาจ้างบริการรักษาความปลอดภัยอันนี้ตู่ให้เป็นแนวทางเป็น guideline ถ้าพวกเราไม่แน่ใจเปิดดู guideline ตามที่ตู่ให้โอเคไหมคะขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ